เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเฝ้าหน้าจออาจารย์เพื่อเฝ้ารอคำถามของตนเองจะได้รับคำตอบไหมในวันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่บางคนลุ้นอยู่
ลุ้นอยู่ครับนะก็มีคำถามอยู่ในมือผมแล้วครับ
ครับเดี๋ยวนี้ที่คำถามอยู่ในมือคุณแจ็คแล้วไม่ได้เป็นกระดาษเนี่ยเพราะว่ามีแฟนๆรายการก็ส่งอีเมลมา
ครับ ใช่
นะบางคนเข้า Facebook ผมเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ก็จะมีเป็นลงเป็นรูปอะไรมาด้วย
อะไรแต่ละมีรูปมาด้วยอ้าวลองอ่านหน่อยสิเขาว่ายังไงครับ
ครับ คนนี้ครับเขาบอกว่า เขาเป็นผู้อำนวยการศูนย์กศน.ครับอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อครับครับ
เขาบอกขณะนี้เขาได้ทดลองปลูกอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรี
อ้อยคั้นน้ำ อืม อ่า
50 อายุอ้อยตอนนี้2เดือนกับอีก10วันครับ
ครับ
เจตนาหลักของเขาเนี่ยตอนก็คือเพื่อการสอนและก็ฝึกปฏิบัติให้กับนักศึกษากศน.ที่เรียนวิชาชีพระยะสั้นอาจารย์
อืม ครับ
การปลูกอ้อยคั้นน้ำเนี่ยและก็การทำน้ำอ้อยสดได้ทดลองในพื้นที่หลังศูนย์กศน.อำเภอประมาณ1ไร่ครับความเชื่อแล้วก็แนวความคิดหลักก็คือต้องการให้ปลอดจากสารเคมีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อาจารย์
อืม อืม ครับ
ซึ่งขณะนี้เขาก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยครับ
อืม
ส่วนการบำรุงดินใช้วิธีที่อาจารย์แนะนำทางวิทยุ
อืม
อสมทหลังเที่ยงคือก่อนหน้านี้ใช้การปลูกถั่วเขียวบำรุงดิน
อืม อืม ครับ
ใช้ปุ๋ยหมักเศษวัชพืชบวกสารเร่งพด1ในแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำสูตรพด2 ร่วมกับปุ๋ยเคมี 15 15 15 ครับอาจารย์แล้วก็ปลูกตะไคร้หอมไว้รอบๆแปลง
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ครับประมาณสัปดาห์กว่าๆอ้อยกำลังงามดีครับต่อมาพบว่ามีบางกอยอดเหี่ยว
อืม
ด้วยความสงสัยครับอาจารย์แล้วก็เป็นมือใหม่
หนอนกอแล้ว
จึง ขอขุดมาผ่าชันสูตรกับครูที่ทีมงาน
เยี่ยมเลย
ครับพบรอยเจาะเป็นรูครับบริเวณผิวดินและก็รอยกัดกินขึ้นไปจนถึงยอด
ครับ ครับ
พบแบบนี้ประมาณ10กอจาก1ไร่นะครับอาจารย์
อืม
แล้วก็มีบางกอครับอาจารย์เจ้าตัวแสบเนี่ยกระดึบกระดึบอยู่ด้วยเขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูครับ
อ๋อมีรูปมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคำถามของเขาครับก็คือเขาควรจะรับมือกับมันอย่างไรครับให้ปลอดจากสารเคมีไม่ให้ตกค้างถึงผู้บริโภคครับแล้วก็ขอคำแนะนำด้วยว่าจะรับมือมันได้ทันเหตุการณ์อย่างไรเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักศึกษาและก็ขอขอบพระคุณ
สุดยอด อืม
อย่างยิ่งเลยครับอาจารย์
ครับ
เขาบอกว่าเขามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อยู่บ้าง
อ่า
สำเร็จการศึกษา ป.ตรีและป.โทสาขาเคมีมาครับอาจารย์นี่เขาส่งรูปมาให้ดูด้วย
โอ้โห ถ้ายิ่งมีความรู้ทางด้านเคมีนี่ยิ่งอธิบายง่ายเลย
ใช่
คุณแจ็คไอ้เรื่องนี้เนี่ย
อาจารย์ดูรูปก่อนไหมฮะ
ดูรูปเห็นแล้วพอนึกออกพอบอกยอดเหี่ยวก็นึกออกนี่ยิ่งส่งรูปมาด้วยโอ้โหแจ๋วเลยนะ
นี่ นี่ครับ ระดับผิวดินเนี่ยก็มีรูปใน้นี้ด้วย
โอ มีรูปโอ้โหดีมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ขอชมลำดับแรกว่า
ดูอาการครับ ครับ
เป็นตัวอย่างคำถามที่ทำให้หมอต้นไม้อย่างอาจารย์บ้วนนี่
ตอบง่ายขึ้น
ตอบง่ายเพราะมันเห็นตัวชัดเจนแต่ความจริงแม้เฉพาะเรื่องนี้นะ
ครับ
ถ้าเคยเจอมาแล้วเนี่ยพอเล่าอาการมาปั๊บเนี่ยมันพอรู้เลย
ครับ
แต่ว่าจากคำถามเนี่ยมันสะท้อนภาพอะไรอย่างรู้ไหม วันนี้ฝ่ายที่รณรงค์ไม่ให้ใช้สารเคมีเนี่ย
ครับ
ต้องถือว่าเขาทำสำเร็จ แต่ในมุมมองของผม
ครับ
สำเร็จเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่ามีบุคคลเยอะเหลือเกินไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมฮะ
คือทำให้คนในปัจจุบันเนี่ย จะหยิบเอาอะไรมาใช้สักหน่อยเนี่ย
ก็แอนตี้ละ
มันเกิดความกลัว เกิดความกลัวเกิดความวิตกกังวลเหมือนกับว่าวันหนึ่งเนี่ยในวงการแพทย์เนี่ย
ครับ
ถ้าเขารณรงค์บอกต่อไปนี้ไม่ให้กินยาเม็ดซึ่งเป็นสารเคมีไม่ให้ใช้ฉีดยาซึ่งเป็นสารเคมี
ครับ ให้ใช้แต่สมุนไพร
ให้ใช้สมุนไพรอย่างเดียวฝังเข็มอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
เพราะว่าคุณแจ็คกำลังป่วยหนักๆหมอจะเอายาให้คุณกินเนี่ยคุณก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่กินไม่กิน ทั้งที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย
ครับ
คุณก็จะไม่กิน เพราะฉะนั้นกรณีนี้เป็นตัวอย่าง
ครับ
ที่เป็นตัวอย่างเพราะอะไรฮะเพราะว่าท่านอาจจะทราบไม่ลึกว่า
ครับ
ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยกลัวว่าจะเป็นอันตราย
ต่อผู้บริโภค
ต่อผู้บริโภคทีนี้อ้อยอายุเท่าไหร่เดือนกว่า
อ้อยของเขา
เดือนกว่า
อายุ2 เดือน10 วันอาจารย์
2เดือน กว่าจะเก็บเกี่ยวนะเป็นปี
สารเคมีมันคงไม่ตกค้างถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
แล้วสารเคมีที่จะใช้กับกรณีหนอนกออ้อยเนี่ย มีฤทธิ์อยู่แค่30วัน
1 เดือนเท่านั้นเองฮะ
หนอนตายหมด
ครับ
ปลอดหนอนหนอนไม่มี
ครับ
และพอเลย30วันไป สารเคมีก็ไม่มีฤทธิ์อะไรที่จะตกค้างอยู่แล้ว
ครับ
อ้อยก็เป็นอ้อยปลอดภัยได้ เพราะฉะนั้นวิธีการถ้าเผื่อว่าจะปราบหนอนกออ้อยเนี่ยนะ
ครับ ใช้สารเคมีได้
ก็ถ้าคุณไม่อยากใช้สารเคมีคุณก็ทำได้อย่างเดียว
คือ
คุณเจอตัวคุณก็ขุด แล้วคุณก็เอาไอ้ลำที่ว่ามาผ่าชันสูตรเนี่ย
ครับ
เอาไปเผาไฟ
เผาทำลายซะ
เอาไปทำลายตัวหนอนให้ตายไปนั่นก็คือจบ
ครับนั่นคือแบบว่าอินทรีย์
ผมเรียก นั่นคือแบบว่าไม่ยอมใช้สารเคมีก็เรียกว่า
ครับ
ใช้วิธีการเรียกว่ามือไมซินไง ขุดมาเจอตัวหนอนทำลายนะฮะแต่ว่าถ้าคุณลองนึกดูนี่ปลูกไม่กี่ไร่
จับ ครับ
คุณเจอ10กอเนี่ยคุณขุดได้
ครับ
พอคุณขุดตัวนี้เอ้าคุณไปขุดอันนู้นหน่อย ขุดหมดเลย
เขา1 ไร่อาจารย์1 ไร่ก็โอเค
ถ้าหนึ่งไร่ ก็โอเคก็พอทำได้
ใช้มือได้
แต่ว่าถ้าในกรณีพี่น้องที่ปลูกเป็นมืออาชีพนะ
ครับ
เป็นมืออาชีพเนี่ย เวลาเขาก่อนปลูกอ้อยเนี่ยเขาทำอย่างนี้เลยครับคุณแจ๊คครับ คุณรู้วิธีปลูกอ้อยใช่ไหมเขาจะสับเป็นท่อนๆนี่นะ
ครับ อืม
แล้วมากลบดินนะเอาดินมากลบนะฮะ
ครับ
ตอนเตรียมดินเนี่ยใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยเขาจะเอาสารที่ชื่อว่าคาร์โบฟูราน
อืม
ชื่อสามัญนะฮะ
ครับ
ชื่อการค้าก็ฟูราดานคูราแทอะไรเนี่ย
ฉีดพ่นก่อนนะ
มันเป็นเคลือบเม็ดทรายไว้
อ๋อ
รองก้นหลุมไว้
ครับ
พอคุณปลูกอ้อย พออ้อยมันดูด มันก็จะเอาสารนี้ไปอยู่ในต้นมัน
ครับ
30 วัน
อืม
แล้วหนอนกออ้อยเนี่ย จะทำลายอ้อยในระยะที่อ้อยเริ่มปลูกใหม่ๆแล้วก็อ้อยเล็กๆถ้าอ้อยเริ่มโตแล้วใหญ่แล้วไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ อืม มันไม่นี่ละ
ไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ
แล้วปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50ที่น่ากลัวนี่ตอบเผื่อไปเลยนะ
อืม ที่น่ากลัวกว่าหนอนกอเนี่ย
น่ากลัวกว่าหนอนกออ้อยนะ คุณรู้ไหมทำไมผมจะพูดเรื่องนี้
ครับ
เพราะผมเคยปลูกมาแล้ว
เคยเจอมาแล้ว
โหยคุณแจ็ค พอ3 เดือน4 เดือน5 เดือนโหยอ้อยย่างปล้องสวยมากเลย
ครับ อืม
ในเวลาต่อมา
ครับ
<laughs> หนูลงฟัดเรียบเลย
โอ้เหรอครับ
พอปล้องมันนิ่ม
อืมน่ากิน
โอ้มันน่ากินมันไม่เหมือนกับไอ้
ครับ
อะไรอ่ะอ้อยคะน้าไอ้อ้อยอุตสาหกรรมแล้วมันแข็ง
เออ ครับ แข็ง
พอหนูกินนะคุณแจ็ค
ครับ
มันกัดกินแหว่งแหว่งว้าวว้าวต้นหักล้ม
อืม อืม
พอต้นหักล้มเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอยอดหัก มันจะขึ้นต้นใหม่มาตรงนี้
เออ
เละเทะหมด
อ๋อ
เอาแล้วเวลาคุณปราบหนูคุณก็เหมือนกันน่ะ
ครับ ก็ใช้มือไม้เซ็นเหมือนกัน
ถ้าคุณไม่อยาก ใช้สารเคมี
ก็มือไม้เซ็น
คุณก็ต้องเอากรงดัก
อ่า
แต่หนูเนี่ย IQ มันสูงกว่าคนเยอะ
ใช่
ครั้งเดียวละ
เร็วกว่าเยอะไม่มาแล้ว
ครั้งเดียวแล้วไม่มาแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้น ยิ่งถ้าไปปลูกอ้อยคั้นน้ำกลางดงอ้อยอื่นเนี่ยนะ
ครับ
มันจะลุมกินของคุณเลย
อืมแสดงว่าถ้าไม่ส่งมาเรื่องนี้อีกสัก3-4 เดือนเนี่ยก็ต้องน่าจะส่งปัญหาเรื่องหนูมาอีกใช่ไหมฮะเพราะมันจะต้องเจอใช่ไหมฮะ
ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าในเขตของเขาเนี่ยเขากินหนูไหม
มีอ๋อ
ถ้าเขากินหนู
<laughs> ก็
การกินหนูนี่ก็เป็นการป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างหนึ่ง
กับ
นะฮะเพราะ
อันนั้นก็คือเป็นแนวอินทรีย์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
คืออย่าไปเรียกว่าแนวอินทรีย์คือเราเรียกว่า การป้องกันกำจัดโดยไม่ใช้สารเคมีแต่เขาอาจจะยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่
สารเคมี ครับเขาบอกเขาไม่ใช้เลยอาจารย์
เพรา
อ๋อเขาไม่ได้บอกว่าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเขาบอกว่าเขาไม่ใช้สารเคมี
เขาอาจจะยังใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
ถ้าเขาใช้ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช่อินทรีย์
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างนี้เราเรียกว่าเขาต้องการทำเกษตรปลอดภัย
ต่อผู้บริโภค
หรือว่าปลอดสารพิษ
อืม ครับ
เรียกว่าปลอดสารพิษ
ครับ
แต่ถ้าใช้สารพิษแล้วปลอดภัยอย่างที่ผมแนะนำ
อืม
เรียกว่าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษเรียกว่า GAP
อืม อ่ะครับ
นะฮะ
โอเควันนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็คำแนะนำจากอาจารย์บ้วนไปพอสมควรแล้วนะครับเอาละครับวันนี้รายการสนทนาชายทุ่งหมดเวลาลงแล้วครับเราจะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยามเมื่อมาเดินเล่นในสวน หอมกลิ่นอบอวน ด้วยมวลผลไม้ จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้มากมายออกเดินตา